สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินนะครับ ยังไงบอกพี่น้องดิ
ต้ม หนังวัวครับพี่น้องกับ
เออต้มหนังงัว
ตำส้ม
ตำส้ม แจ่วเปรี้ยวก็มีนี่พี่น้องหน้าหนาหนังหน้าหนาอ้ายเพิ่นกินเที่ยนึงเลยเพิ่นติดใจ
สุดยอดเลย
ก็ได้จัดให้พระอ้ายเพิ่นอีกมีส้มตำแล้วก็แลดิสเอ่อ ผักผักบุ้งผักบัวหลายครับมื้อนี้เน้นพวกนี้ มาแซ่บๆกันพี่น้องแจ่วเปรี้ยวอยู่พี่พี่น้อง แจ่วเปรี้ยวพร้อมตำหุ่งก็พร้อมใส่นำกันนะครับเอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็กก็สุดยอดนะพี่น้องแต่มื้อนี้เขาสิกินแบบนี้เลยกินกับแจ่วเปรี้ยวกับตำหุ่ง ก่อนจะไปกินไปแซ่บไปด้วยน้ำผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ทาทา channel เพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อซอยๆดันกันไปครับไปจัดเลยอ่ะ สุดยอด ของเสียบต้น ด้านเดียวกันครับคนขายแหนมแล้วพี่น้อง อันนี้มันส่งออกมืดๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันจังมันเสียงหยังดอก ตำหุ่งแร่ดิช พริกหน่วยของพี่ขาดว่าได้จวดเอา อืม เนี่ย เริ่มเปื่อยแล้วเนี่ย กรุบๆเลย อืมนุ่มเหนียวนุ่มหนุบแซ่บสวยพี่น้องมาเนาะมันข้าวเที่ยง อืม อืม ครับ หนังบักหลายเลยพี่น้อง อืม เนาะ เบิ่ง หน้าหนา มันหนังงัวให้มันหนังสร้างบ่ดู บักหนานะพี่เนาะ
อืม
งัวพันใหญ่บ่ <laughs> เปื่อยป่ะ ยำได้ปะ เปื่อยแล้ว จะออกมึนๆจังหน่อยดอก ตำหุ่งเผ็ดๆเออ โอ้ยมันมึนได้พี่น้องหนัง อืม เปรี้ยว มันกินหลายเทื่อแล้วแต่ว่าไม่ได้กินออกเค็ม ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องหลายๆท่าน ที่ส่งความห่วงใยมาหาลูกพี่นะครับเด้อ วันจันทร์เพิ่นก็เฮ็ดงานล่ะได้งาน
กันกระลุยเหรอพี่น้องฮะ
เออ พักสมองจักอาทิตย์ก่อนนะพี่น้อง
อืม
อืมว่าแล้ว บ่อยากยำทั้งนี้ <laughs> อืม ทรมานครั้งนี้พี่น้อง
ผิดจังหวะแล้ว
เนาะมันเป็นอยู่แล้วคอยเอาฟัง อืมพ่อแม่เอ้ย อืม
เวลาไปออกจากมือ
อืม ถ้ามันเป็นเหลี่ยมไหนอ่ะ
เป็นที่ห้องยำจืดกันแล้ว
มันไม่โกนเนี่ย มันเป็นทางไหนหรอเป็นทางไหน
มันถือค่ายมันหักเลย
บ่
อืม คุณอ่า
เจ็บเปียบเลยเลยพี่ขึ้นสมองเลย
อืม เดี๋ยวปิดเลย มันกระแทกปักโดนมัน
อืม
ถ้าปล่อยแบบโดน หนังมันจะหุ่มเลยนะ
อืม
มันไปโดนหนัง
อืม นี่พี่น้องหนัง มันเข่าย่ำหนาวเนี่ยอันตราย ลม ใส่ตำหุ่งอยู่แต่ว่า ใส่บักกอกเลยพี่น้องเนี่ย ตำหุ่งใส่บักกอกสองหน่วย อืมอืมอืม น้องเห็นบ่ นี่หนังพี่น้อง หนังล้วนๆนี่ นี่ ภาพยนตร์ล้วนๆเลย ลองเอาไปเฮ็ดกินได้พี่น้องเด้อหนังที่ละเอาไปต้มเปื่อย สำหรับผมบ่ต้องเปื่อยมากทำให้พอดีกรุบๆ แซ่บ
ผมต้มเองบ่ต้องยำเลยพี่น้องเด็ดเลย
ละลายเลย อืม อืม มันเข้า
กินยังบ่แซ่บเลยบัดนี้
อืม พี่น้องท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใด ที่อยากไอ้หูจักลูกพี่ก็ ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเฟซก็ได้เฟซชื่อหยังพี่ ต้นนรุตบ่ มีหยัง
พระดันอินทิเดช
ฮะ
พระดันอินทิเดช
พระดันอินทิเดชพี่น้อง
อืม
ชื่อแล้วพระดันอินทิเดช พิมพ์เข้าไปได้พี่น้องเด้อเฟซก็ อยากทักทายกันเห็นพี่น้องทักทายมาหลายว่าอยากรู้จักลูกพี่อยาก อยากรู้จักเรา ท่านก็ทักไปหาเพจผมก็ได้เพจก็ได้แม็กเจอร์ผมก็ได้ เฟซบุ๊กผม ทาท่าแสบเสยพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้ ว้าวเรื่องหัวมวนกันแล้วพี่เนาะ อยากอยากรู้จักกัน น้องทั้งเมืองนอก ทักมาอยู่ มาเอาอ้ายมันไปเฮ็ดงานนั่นก็ได้เด้อ เหมาเครื่องบินมา <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดงานอิหยังก็ขออนุญาตเว้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าผม คันผมจำบ่ผิด โรงงานปลาแซลมอนบ่เพิ่นว่าอิหยังคันผมจำบ่ผิดนะ อืม นี่ปู
เออ
เข้ม
อืม
ยำเพิ่มเลยพี่น้องเคี่ยวเพิ่มเลยครับ กินได้บ่ไข่อื่นในท้องบ่
โอ้แล้ว
<laughs> นั่นบ่
เราเคยลองมาแล้ว
บ่ อืดบ่
บ่บ่
บ่อืดเนาะ
ย่อยไวอยู่
อืม อากาศดีพี่น้องฟ้าปลอดโปร่ง นี่ตำหุ่ง อ่ะ นาว มากินได้บักนาว โอ้บักพริกดิ บักพริกบ่เบิดเลย อือหือ ตำบักหุ่งหวานมะกอก มีปูนะ เข้มบ่ เข้มล้านเปอร์เซ็นต์เหรอ ทั้งเข้มทั้งเหม็น แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ใจครับเมนู หนังมันโลกวัวสองโล เบิดไปนี่ หนัง ต้ม ใช้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ โอ้ยจับเนี่ย
อ่า
กัดบ่ ว่าเราไม่ให้จังไหนกิน
อิหยัง
กุ้งนะ คั่วป่ะ
กลัวแล้ว กลัวแก้ม เมื่อไหร่ต้องกลัวเนี่ยเมื่อเป็น ตำเอากล้วยมาตำกินได้เมื่อวาน ต้องเสียตัว
ทำเองป่ะ
อืม
ลำไส้บ่ดีกินของเผ็ดๆยากเด้อซุมกินเหล้าหลายๆ
อืม
กระเพาะ ลำไส้บาง หยังกับท่าอย่างเดียว ครับ มันมีคำบรรยายแล้วมันนู่นครับ
แซ่บอีหลี
เมื่อนี่กินหยัง ค่อยจูบ่
เออถ้าจะเออมันลงมามัน
เออนั่นมันหนองมานำ เฮ้ยดู เหนื่อยจากโลนึง เอาขี้เพี้ยต้มซะเลย แก้วขี้เพี้ย พี่น้องแซ่บ แซ่บนี่น้ำมินเนาะถึงใจไม่นุ่ม ห่วยว่ามันตำรวจมาอีก <laughs> จิมาวนเวียนหยังดูแท้
หากินในสวน
เฮ้ย ยังกินข้าว ห้องครับแบบแบบ มันกบ อ่ะ
ครบเลย
แม่นเขียด
โอ้ย เบิดมือ
หมื่นเนาะ เอา เอาไป อืมค่อยกินแบบ มาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกินไปมันเบิดละ โดนไล่พี่น้องกับสิเบื่อเนาะ <laughs> เอาแค่สิบกว่านาทีเพราะ เมื่อนจะจัดซอยจุนะครับจัดให้อ้ายแล้วก็น้องนงพี่น้องจำได้ว่าน้องนงเดี๋ยวจะน้องนงมานำให้กินน้ำกันซอยจุอาจจะเป็น เสื้อของไห่หรือเนื้อตับจังสิประมาณนี้ครับพี่น้องอ่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ ครับลูกพี่ บ้านจันทร์กับสิบ่ได้พ้อกันแล้วไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อีกสองสามมื้อกันถ่ายคลิปน้ำกันเลยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม